ผังเลขเด็ด งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขเด่น สอง สาม ห้า เก้า เลขชุดสองตัว สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม เลขชุดสองตัว หนึ่งสอง เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง สองหนึ่ง เลขชุดสองตัว หกสาม เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน สามหก จอมขมังเวทงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขเด่นบน หก ชุดสองตัว หกสอง หกสาม หกห้า ชุดสามตัว แปดหกล่างให้เด่นสี่
ห้า
ชุดสองตัวล่าง สี่สอง สี่ห้า สี่แปด ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม เลขเด่นล่าง หนึ่ง เข้าหลักหน่วยล่าง เจ้าพ่อปากแดง งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขเด่น สอง สาม ห้า เลขชุดสามตัว หกห้าสาม ห้าสามสอง แปดห้าเจ็ด เลขชุดสองตัว สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสองสองสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม เลขเด่น สามหก เข้าสามตัวบน สามสามหก